สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พานบายศรี สู่ขวัญนะครับ นี่ก็จะเป็นขั้นตอน การเสียบดอกไม้ พานบายศรีสู่ขวัญในรูปแบบของดนนะครับ แบบประยุกต์ แต่ว่าเราใช้ ของสดหมดเลยนะ ใส่ของสดหมดเลย ดอกไม้สด ใบตองสดนะครับ งั้นเสียบดอกไม้เลยพี่น้อง ดอกสามปี หรือว่าดอกบานไม่รู้โรย ดอกรัก ดอกพุดนะครับ ไปเก็บมาสดๆ กับเจหน่อย พี่น้อง เสียบลงไป แล้วก็จะร้อยมาลัยตุ้ม ร้อยมาลัยตุ้มมาใส่ยอดนะครับ ก็จะใช้ดอกพุด เนาะ งานบายศรีงานเกษียณ ของ ข้าราชการเทศบาล ตำบลลิ้นฟ้านะครับ ก็สิเป็นในรูปแบบ พานบายศรีแบบสวยๆแบบนี้แหละครับ สวยบ่พี่น้อง ฝีมือดนเอง แล้วก็มีผู้ช่วย เจ๊หน่อยมาช่วย โอ้ยนี่หมุนอันนี้โพด หมุนตองแน่นโพด แล้วงานก็ต้องตัดปลายจักหน่อยจั่งสิเสียบได้ นี่ ได้บ่น้อ ได้อยู่ ได้อยู่อ่ะ อ่า โอเค